ฟองสิงรูพรั่งแรงจากฟองสิงเพิ่มความซาบซ่าให้น้ำส้มเพิ่มความซาบซ่าให้น้ำมะนาวเพิ่มความซาบซ่าแก่สุราและซาบซ่าแม่น้ำสุดาสิงล้วน โซดาสิงรู้ได้ด้วยพลายฟองสิ่งที่เห็นเต้นระยับจับปลายจมูกโซดาสิงพลายฟองพลูพรั่งน้ำดื่มบริสุทธิ์ตราสิง ฝาพิเศษผนึกสนิทปลอดไทยดื่มได้สบายใจดื่มน้ำดื่มของไทยปราสิง สังสัญยามบ่ายกับมิตรสหายในห้องน้ําชาแบบบาววเรียนและชิมรสแท้ของเบเกอรี่ชั้นเยี่ยมเบเกอรี่ทีรูมเบียรสิงเฮาส์ซอยอโศม